ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลย โอ้โห ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาสอนวิธีการลงมอดพาราไซหรือมอดปรสิตนั่นเองนะครับผม ให้ทุกคนกดเข้าไปไอ้ตรงที่ผมเคยสอนเอาไว้นะครับผมกดเข้าไปเลย อ่า พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ก่อนอื่นจะต้องไปโหลดแอป อี เอส File Explorer มาก่อนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค จากนั้นให้กดเข้าไปที่ดาวน์โหลด พอกดเข้ามาเราก็ต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับผม ใครที่ยังไม่เคยใช้เนี่ย ใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับผม ก็จะอยู่ไหนวะนี่ S R S R P นะครับผม S R P dot M C add on dot Z I P นะครับผม กดเพิ่มเติม กดแตกไฟล์ไปที่ แล้วกดตกลง อันนี้ผมก็แตกไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ไปนี่ครับ กดเข้าไป อันแรกนะครับผม ดูที่อันแรกให้กดค้าง กดคัดลอก ปัดไปทางขวา แล้วกดเหมือนเดิม และเข้าไปที่เกม เข้าไปที่ com dot mojang เข้าไปที่ behavior pack behavior pack แล้วกดวาง อันนี้ผมก็ได้วางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ หลังจากนั้นไปเอาอีกไฟล์หนึ่งมา กดเข้าไปเหมือนเดิมครับผม อ่ะ มาดูไฟล์ที่สองให้กดค้าง กดคัดลอก ปัดไปทางขวา กดเหมือนเดิม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับผมกดเหมือนเดิมนะครับผม กดเข้าไปที่เกม com dot mojang และเข้าไปที่ Resource Pack อันนี้ครับ Resource Pack มันเขียนว่า R E S O U R C E แล้วก็ขีด แล้วก็คำว่า pack นะครับผม กดเข้าไป แล้ววางเลยนะครับผม อันนี้ผมก็วางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมมาเพราะว่ามีคนขอมอด สอนลงมอดปรสิตนั่นเองนะครับผม โอเค bye bye พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม See you again. Bye.